ยกระดับความเดือดเพิ่มอีกหนึ่งคู่สำหรับศึก ONE Fight Night ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ โดยประกบคู่สองสาวขาลุยประจำรายการมาปะทะกันระหว่าง เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้ม สาวนักสู้ขวัญใจชาวไทยพบกับเซเลสฮันเซน แม่สาวขาลุยจากออสเตรเลียศึก ONE Fight Night ยกระดับความเดือดขึ้นไปอีกขั้น โดยล่าสุดมีการเปิดโผประกบคู่ในช่วงโค้งสุดท้ายออกมาทำเอาแฟนๆถึงกับนั่งกันไม่ติด เพราะถึงคิวโชว์ฝีมือล่าชัยไฟท์ที่สี่ติดต่อกันของเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้ม พบกับเซเลสฮันเซนสาวขาลุยที่สะกดคำว่าถอย ไม่เป็นในกติกามวยไทยพิกัดแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ โดยจะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีในช่วงเวลา prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม นี้สำหรับเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้ม ระเบิดฟอร์มแจ้งเกิดในรายการ one ลุมพินี จากการเก็บชัยชนะ ที เค โอ อย่างเหนือชั้นเหนือคู่ชกต่างชาติ สองไฟต์ติดต่อกัน จนทำให้บิ๊กบอสชาตรี ถึงกับอดใจไม่ไหว ต้องรีบมอบสัญญานักกีฬา ONE มูลค่า สามจุดห้า ล้านบาท ให้กับเพชรจีจ้าเพื่อส่งเธอก้าวขึ้นเป็นนักกีฬาระดับโลกอย่างเป็นทางการโดย เพชรจีจ้า เปิดตัวไฟต์แรก ในฐานะนักกีฬา ONE ไปแล้ว ในศึก ONE Fight Night เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและฝากผลงานอันยอดเยี่ยม ด้วยการเอาชนะ ที เค โอ สาวแข้งโหดจากแดนกระทิงดุ ลาราเฟอร์นันเดส ไปด้วยเวลาเพียง ยี่สิบหก วินาทีของยกแรก พร้อมพิชิตโบนัสจากบิ๊กบอสชาตรีเข้ากระเป๋าอีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ทางด้าน เซเลสฮันเซน สาวนักสู้ชาวออสเตรเลียคว้าสัญญานักกีฬา ONE มาครอง จากการคว้าแชมป์ muay thai รุ่นอะตอมเวทหญิง หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ของเวทีค้นหาดาวรุ่ง Road to One เมื่อเดือนตุลาคมในปีที่ผ่าน โดยปัจจุบัน เซเลส ขึ้นสังเวียนโชว์ฝีมือในศึก ONE ลุมพินีไปแล้ว สาม ไฟต์ด้วยกันโดยเก็บชัยชนะไป สอง ครั้งขณะที่ผลงานไฟต์ล่าสุด เซเลส เพิ่งสะดุดพ่ายคะแนน ยูเหยาปุย ไปอย่างน่าเสียดายและไฟต์นี้ที่จะพบกับเพชรจีจ้า ถือเป็นครั้งแรกของเธอที่จะได้ปรากฏตัวในศึก ONE รายการใหญ่แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์ และรับชมการถ่ายทอดสดทาง Facebook YouTube ONE เริ่มคู่แรกเวลา เจ็ดนาฬิกาและทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า รับสัญญาณสดเวลา สิบนาฬิกา